สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ผมจะพามาเลาะสวนยามเช้าค่ะ ฝนเพิ่งหยุดไป ผมรอให้ฝนหยุดต้องโดน จนว่าแปดโมงแล้วค่ะ แปดโมงครึ่งละ แต่ว่าก็มืดครึ้มอยู่ อากาศบ่หนาวค่ะมื้อนี้ อากาศพอดีพอดี สิบเก้ายี่สิบองศา แต่ตื่นเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน พ่อใหญ่ไปเข้าบริษัทค่ะมื้อนี้ เจ็ดมื้อ สองอาทิตย์แล้วบ่ทันได้หยุดจักเทื่ออยู่ มื้อวานนั่นก็แม่นอั่นได้ไปตลาดยามมื้อแลง เนี่ยค่ะ พี่น้อง ผมมาเลาะสวนเบิ่งต้นปีแป้ผมแหน่พี่น้องค่ะ เริ่มสูงเริ่มงามขึ้นแล้วจักหน่อยก็ได้กินหมากแล้ว รอเบิ่งปีหน้าเขาจะให้หมากเราบ่ เราจะได้กินผลบ่ ปีแป้ผลไม้สมุนไพรจีนพี่น้องค่ะ นี่ ยอดกฐินผมก็สิได้กินแล้วเด้นี่ ผมตัดแต่งกิ่งให้ยอดกฐิน อากาศเริ่มอุ่นขึ้นยอดกฐินมันก็เริ่มแตก เริ่มแตกขึ้นมาพี่น้องค่ะเบิ่ง กฐิน กฐินยอดกฐินหน่วยกฐินค่ะพี่น้อง โอ้เดี๋ยวสิพาเบิ่ง เห็นถุงปุ๋ยขาวๆนั่นบ่ นั่นล่ะหมู่บ้านผมมานอน <laughs> ผมนอนเมบเลยค่ะพี่น้อง นอนเมบถอนหญ้าเลย เข้าใจคำว่าเมบบ่ <laughs> แบบนอนลาดไปกับพื้นถอนหญ้าเลยแหมค่ะ ผมนั่งก้มบ่ได้เนาะ ผมมีเก้าอี้น้อยอยู่ค่ะ แต่ว่าผมก้มบ่ได้ค่ะ ก้มได้ก็ประมาณบ่ถึงห้านาทีก็เริ่ม เริ่มปวด เริ่มอันนี้ไปเลยแหม ผมก็เลยต้องหาแนวมาปู ปูแบบนอน มันก้มบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ถ้าผมไปเยี่ยมบ้านผู้ใดช้าก็อย่าว่าผมเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบ อ่า ช่วงเคลียร์ค่ะ เคลียร์สวนค่ะพี่น้อง ช่วงหน้าฝนนี่หญ้าจะหลายแน่เนาะ พอมันจะเบิดหน้าฝนแล้วเนี่ย เราก็ต้องเคลียร์ออกเพื่อที่จะ อ่า ปลูกผัก ปลูกพืชชนิดใหม่ ซีซันใหม่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ นี่พี่น้องผมว่าผมตะ อาจจะตัดสินใจตัดต้นบักฮุ่งต้นนี้ออกเนี่ยค่ะ หน้าหนาวมาเขาบ่รอดดอก เกิดดอกมาอยู่ค่ะ เกิดดอกเกิดหน่วยอยู่แต่ว่าบ่ใหญ่ แล้วก็หน้าหนาวมาหน่วยของเขาก็จะโลนเนาะ นี่ ว่ามันจะสองปีแล้วบ่ต้นบักฮุ่งต้นนี่ ผมว่ามันจะตัดออกค่ะ จะเอาต้นบักเขือไว้ แล้วก็จะเอาองุ่นค่ะ เอาองุ่นมาปลูกนี่เบิ่ง แล้วก็จะเฮ็ดข้างองุ่นให้ เอาองุ่นมาปลูก ค่อยๆเคลียร์ไป เพราะผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่ามัน มันจะรกไปไหมพี่น้อง เนี่ย รก สวนรกก็มีแต่บุ๋มเฮ็ดเนาะ พ่อใหญ่เลาก็บ่มีเวลาเข้าสวนเด้พี่น้องค่ะ ช่วงนี้ เข้าแต่บริษัทค่ะ เข้าแต่บริษัทมีอยู่นำกันสองคนหนึ่ง พักเว บอกว่าเวลาพักเที่ยงกินข้าวแทบสิบ่มี ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆ เบิ่งพี้น่ะ อ่อนซอนต้นอันนี้เด้ บุ๋มบุ๋มว่าจะเคลียร์นี่ออกพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งก่อน นี่บุ๋มว่าจะมาเคลียร์สะระแหน่แปลงนี้ออกค่ะพี่น้อง แต่ก็เสียดายเนาะ มันจะเด็ดเอายอดเขาไปไว้แล้วบุ๋มจะรื้อออกหมดเลยค่ะ รื้อออกหมด ผักมิบุ๋มก็สิรื้อออก มัน มันบังผักมิไหมคะนี่ ผักมิหน้าหนาวนี่มันลงราก เดี๋ยวหน้าร้อนเขาก็แตกยอดออกมา นี่ผักมิน้อยๆนี่ค่ะ เห็นบ่ ที่ราบไปกับพื้นเนี่ย ผักมิ ผักพรมมินี่ค่ะ มันจะรื้อออกหมดเลยค่ะ แล้วมันจะเอาดินค่ะพี่น้อง รู้สึกว่ามัน มันรกซะเหลือเกิน บ่มีเวลามาทำความสะอาดให้ ปลูกถิ่มปลูกทุ่มผักสะระแหน่ก็แบบขยายออกดีดีเด้อ ดับพันธุ์ยากผักสะระแหน่นี่ รากเดียวนี่ว่าติปล่อยไว้ปีหนึ่งนี่ค่ะ ลามไปทั่วทีปทั่วแดนเลยนี่ คันบ่อั่นกำจัดพื้นที่ไว้ให้เขา จำกัดพื้นที่ไว้ให้เขาเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะรื้อออกหมดเลย มีเวลาก่อนสิมาสับสับสับออกบ่โลด มันรกไหมคะพี่น้อง เบิ่งไปแล้วมันรกลูกหูลูกตา อยากเฮ็ด อยากมีพลัง อยากมีพลังเฮ็ดหลายๆ อยากมีกำลังแบบบ่ปวดหลังจั่งซี้แหม มันจะได้เฮ็ดอิหยังได้หลายๆจั่งซี้แหมพี่น้อง ปวดหลังมันก็ทรมาน ส่วนต้นบักเขือพวงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมานั่งตัดแต่งกิ่งให้เขา พอหน้าร้อนมาให้เขาแตกขึ้นมาใหม่เนาะ เบิ่งหน้าหนาวเนี่ย ใบละเหลือง ใบเหลืองเป็นคือจั่งสิรอดแหล่บ่รอดแหล่นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเขาก็แตกยอดมาใหม่อยู่ ซุมที่ผมตัดออกให้นี่ นี่เห็นบ่ เริ่มแตกยอดมาให้ พี่น้อง แล้วมันก็จะได้เคลียร์ค่ะ ได้เคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวผมเช้านี้ผมสิไปออกกำลังกายก่อน กลับมาผมค่อยสิมา ผมสิมานั่งถอนหญ้าให้ ทำความสะอาดให้หม้องนี้ค่ะ นี่ ถอนหญ้าให้ บรรยากาศครึ้มๆค่ะ อากาศครึ้ม เดี๋ยวเอาเป็ดเข้าคอกกันค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ